เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global เมียโฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ต้อนรับสู่ช่อง PST Gaming เช่นเคย และในคลิปนี้เนี่ย แอดก็จะมีข่าวคราวของเกมมือถือ MMORPG ฟอร์มยักษ์มาใหม่อีกแล้วนะครับ โดยเกมนี้จะชื่อว่า Throne and Liberty ซึ่งกำลังจะเปิดรอบทดสอบ Final Test ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะ แต่ว่าจะเปิดเฉพาะโซนเกาหลีเท่านั้นนะครับ โดยตัวเกมนั้นจะสามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี คอนโซล แล้วก็มือถือเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากตัวอย่าง gameplay ที่แสดงให้เห็นนั้น ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามอลังการมากๆจริงๆครับ สำหรับใครที่อดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะเล่นมากๆ อันนี้ก็คงต้องหาวิธีกันเอาเองนะ ว่าจะเข้าทดสอบรอบ Final Test ยังไงนะครับ แต่แอดมินเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมากๆ ถ้าไม่ได้ถูกรับเชิญและเป็นคนเกาหลีจริงๆนะครับ ยังไงแล้วก็อาจจะต้องอดใจรอกันอีกสักหน่อยนะครับ เพราะตามข่าวที่แอดรู้มาก็คือ ตัวเกมนั้นจะมีกำหนดการเปิดให้เล่นกันแบบทั่วโลกภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้แน่นอนนะครับ แต่ต้องวงเล็บเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้ามันไม่เลื่อนนะนะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ไว้ข่าวคราวเกมนี้และเกมอื่นๆอัปเดตมาเมื่อไหร่ แอดจะรีบมาแจ้งทุกคนแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ